ค่ะ วันนี้ครัวเซาะกราวนะคะ จะมาเสนอเมนู แกงหน่อไม้แบบอีสานพื้นบ้านเราแบบแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวตอนแรกเรามาตำพริกแกงกันก่อนนะคะ ก็จะมีพริกนะคะ มีตะไคร้นะคะ ข่านะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตำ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 พอไม่ต้องละเอียดมากนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำย่านางนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำย่านางกับ หน่อไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอน้ำย่านางเดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเนาะ พอน้ำย่านางเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หน่อไม้เนาะ ต้มประมาณสักห้านาทีนะคะ เพื่อให้ ไม่ ไม่มีรสขมเนาะอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่แม่ฝากมาให้จากบ้านตอนเข้าพรรษานะคะ ก็เลยเอามาดัดแปลงทำเมนูหลายๆอย่างนะคะ ที่จริงหน่อไม้ทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ หรือว่ายำหน่อไม้ของภาคเหนือนี่ก็ทำได้นะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวกุ้งจะมาทำให้ดูเป็นยำหน่อไม้ของทางภาคเหนือนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อ่า พอเราต้มหน่อไม้ไปประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนะคะ เดี๋ยว เราก็จะใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลูกโดดสักนิดนึงนะคะ เผื่อคนที่ชอบเผ็ดนะคะ คนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ต้มต่อสักประมาณ สามสี่ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันต่อเนาะ กดยัง โอเค อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีอูมามินะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ สักนิดนึงเพื่อความแซ่บนะคะ และตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือ import จากบุรีรัมย์เลยนะคะ น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ปรุงรสนะคะ ตามที่เราชอบเลย ใครชอบเค็มก็ใส่เค็ม ใครชอบนัวแซ่บนัวก็ใส่ไปเลยนะคะ พอเราปรุงเสร็จแล้วนะคะ ได้รสชาติที่เราโอเคแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักนะคะ เป็นผักชะอมนะคะ สำหรับบางคนที่ชอบอ่าเหมือนแกงเปิดนี่ค่ะ เราก็สามารถใส่แป้งลงไปก็ได้นะคะ แต่ ทางเราไม่ชอบนะคะ ก็เลยไม่ใส่เนาะ แต่เป็นชะอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยแมงลักนะคะ เราเน้นผักนะคะ เพราะเราชอบผักมากนะคะ ผักเยอะๆอร่อยดีค่ะ ว่าครัวของเรานี่ก็จะเป็นแบบ มีอะไรในตู้เย็นเราก็หยิบๆมาใส่นะคะ คนอยู่ในหอค่ะ เราไม่ได้แบบว่าทำอาชีพ ขายอาหารโดยตรงนะคะ อันนี้แค่อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ อ่า มีเมนูอะไรที่ทำง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็ตักแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ ได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานก็โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูแกงหน่อไม้ พื้นบ้านของเรานะคะ เมนูง่ายๆที่เพื่อนๆก็สามารถทำทานเองได้ที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานก็แซ่บแล้วค่ะ